อ้าวสวัสดีแม่ใหญ่
สวัสดีจ้า อ้ายมังฮูข่อยจะมากระดอกกระเดี่ยแท้ พ่อใหญ่แล้วสิมาตอนบ่นี่บ่โอ้ยมันทางขี้ดินลงไปพุ่นนะหน่วยบักใหญ่บักยาวหนึ่ง อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าแก้วกลางดง พุ่นนะ มันสิไปไสแหละบัดนี้มันหอดขี้ดินอะไร คืบหนึ่งศอกหนึ่งพุ่นนะว้าตัว มากระดอกกระเดี่ยแท้ ลูกก็ควบมาหลายพุ่นนะได้สิบกว่าหน่วยแล้ว พุ่นนะ ห่วงกันยาวๆซะ เอาหิมะมาตอนเด้อพ่อใหญ่เด้อ มาตอนมังฮงแก้วกลางดง
เจ้าต้องเลี้ยงเอ็มร้อยข่อยเด้อแม่ใหญ่มื้อนี้ บ่ตอนออกมันก็บ่ไหวมันบ่เป็นพวกนี้มันบ่เป็นมันบ่เป็นมันไปเป็นอยู่ลำเดียวหั่น สาเหตุที่มันบ่เป็นนี่ก็คือ ว่า ดินในนี่มันบ่สมบูรณ์ มันเป็นดินขุดมาจากก้นบ่อ เขาเอามาถม ก็เลยต้องเอาออกสักกิ่งหนึ่งนี่ เสียวกิ่งนี่บ่ กิ่งนี่มันก็คือขึ้นงามอยู่ให้มันขึ้นซะเนาะเอากิ่งนี่เนาะ เอากิ่งนี่ก็กิ่งนี่แล้ว นี่นะหันกล้องใส่นี่เด้อ ข่อยเซ็ตมีดก่อนเด้อในวิธีเซ็ตมีดก็ดีหมู่เพิ่นใส่แอลกอฮอล์ แต่ผมนี่ขอถ่าเงินคนแก่ซะก่อน เอาวางได้เนาะ เพิ่นบอกว่าหมองหุงอันนี้นะ หมากหุง หมากหุงแก้วกลางดงนี่ เอาวางได้เนาะ เอาวางนี่บ่ เอาวางนี่ซะดอก หมากหุงแก้วกลางดงนี่ มันเป็นหมากหุงแตกกิ่งแตกแขนงแบบนี้แหละ ผมก็สิปาด ปาดเข้าไปประมาณ หนึ่งส่วนสามครับ บัดนี้ก็สิ ทางทางจังหน่อยครับทางทางจังหน่อย ทางทางเข้าไปแบบนี้ล่ะเอาไม้ เสียบ ลูกสิ้นนั่นละ มาใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้มันทางออกจากกัน คันบ่ออกจากกันแล้วมันก็สิ แผลมัน เนื้อเยื่อของมันสิติดกัน มันก็สิบ่ออกหากมันก็สิเจริญเติบโตอยู่นี่เลย การตอนมะละกอนี่ ถ้าเพิ่นบ่จำเป็นเพิ่นบ่เสียดาย มันมีอยู่ต้นเดียวก็อย่าไปตอนมันต่อครับ มันบ่มีรากแก้วครับมันมีแต่รากฝอย เอาแล้วล่ะผมก็สิเอาอันนี้ล่ะพัน เอาแบบนี้ล่ะครับนี่เด้ ผมก็สิปาดเอาแบบนี้ล่ะ ปาดแล้วผมก็สิบีบเบิ่งน้ำมันให้น้ำออก โอ้ยออกเกือบเบิดพุ่นล่ะครับ ถ้าน้ำบ่ออกนี่มัน ก็สิเฮ็ดมันขังอยู่หันพอรากเกิดขึ้นมามันก็สิเน่า มันก็สิเน่า เอามาจ้ำใส่บาดแผลเพิ่นเบิ่งคักๆดูนี่ เบิ่งคักๆเด้อครับเด้อบาดแผลมันนี่เด้อนี่เด้อนี่ มันก็สิเป็นรอยอ้าอยู่ วันนี้ผมก็สิเอาอันนี้ใส่อย่าไปใส่สูงเด้อครับ กะว่ารอยมันอยู่นี่เฮาก็สิใส่ประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้ เพิ่นเสียดายขนาดเด้อเจ้าของเพิ่นแก้วกลางดงเนี่ย เพราะว่าบ่เคย อันนั้นในมันหายากมันสุกแล้วในมันก็หายากยาก ในมันบ่หลายครับ ในมันบ่หลายแล้วก็ยังขยายพันธุ์ในท้องตลาดก็ยังบ่หลาย มีแต่เขา ชอบ บ้านเขาเพาะแล้วเขาก็ เขาปลูกแล้วมันสุกเขาก็เอาในมันมาเพาะเพาะแล้วเขาก็มาขาย ต้นกล้าต้นหนึ่งน้อยๆเอามาสิตายหรือบ่ตายนั่นแหละครับ เขาก็ขายสามสิบบาทครับ เอามากกับแบบชนิดว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ต้นละสามสิบบาท บางเทื่อซื้อมาสามต้น ก็บ่คืนก็มี ตากล้องเอามือดันนี่เขาให้อีกแน่ข้างหนึ่ง นี่วันที่อย่างวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันที่สองมื้อนี่ วันที่สองตีให้เลยครับ ประมาณสิบห้ามื้อก็เห็นรากและยี่สิบมื้อก็มาตัดได้ แต่ช่วงระยะตัดนี่มันว่าสิลงกรุงเทพเด้ นี่ ว่าเรื่องตอนบางฮุงนี่ครับ บ่ควรตอนดอกครับ มันบ่มีรากแก้ว เพาะเม็ดปลูกเอาละปลูกโลด ผมบ่ค่อยสนับสนุนดอกครับ การตอนเนี่ย มันตอนแล้วมันได้ผลจริงอยู่ครับแต่ไปปลูกแล้วมันบ่มันบ่ได้ผลมันรากแก้วบ่มี ไอ้ที่คนตอนเนี่ยตอน มันออกรากครับ แค่พอไปปลูกแล้วรากแก้วมันบ่มีครับ ถ้ามันขึ้นต้นใหญ่ ถ้าลมพัดมันก็สิล้มครับ ผมลงคลิปนี้ไปแล้ว ก็ค่อยตามชม อีกคลิปที่ผมสิมาตัดไปปลูก ผมไปปลูกผมสิบ่ปลูกเดียวๆครับผมสิหา สมมติว่าผมสิหาอีกต้นหนึ่งมาเสริมนี่ลงไปนี่เสริมลงไปครับ หารากแก้วมาเสริมครับ ต้นนี้ ก็เป็นแน่นี่แหละครับการตอนบังฮุง นะ นี่แหละครับ มันขึ้นมาก็มีลูกเดียวครับ กิ่งนี่เห็นบ่ผมก็สิตอนออกนี้ออกไปพอออกไปแล้วก็สิไปเสริมให้มันออก เสียดายครับมังฮวงแก้วกลางดงเนี่ย เสียดายหน่วยมันงาม แต่เพิ่นบอกว่ามังฮวงแก้วกลางดงเนี่ยเป็นมังฮวงส้มตำเด้อครับ พอสุกแล้ว กินสุกบ่แซ่บครับ เห็นแล้วไหนก็กินบ่แซ่บหน่วยสุก สวัสดีนะครับ เด้อ สวัสดีครับ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
อืม
มาเมืองเมืองฮงแก้วกลางดงน้ำพอใหญ่ ก็เลยนางงามงามดอก